สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เช้าวันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อที่ว่าปลูกอะไรสร้างรายได้เร็วนะครับ การปลูกผักสวนครัว ที่จะทำให้เราสร้างรายได้เร็ว เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างเช่นผักคะน้านะครับ ผักคะน้ามีอายุในการเก็บเกี่ยวประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันก็สามารถเก็บผลผลิตไปจำหน่ายได้แล้วนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นตัวนี้ก็เป็นผักคะน้านะครับ ผักคะน้าเนี่ยเราหว่านเมล็ด มีการเตรียมแปลงนะครับ ผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยขี้วัวนะครับ ที่ผ่านการหมักแล้วผสมคลุกเคล้าในดิน เตรียมแปลงไว้หว่านเมล็ด ถ้าเราใช้ปุ๋ยขี้วัวเราก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซื้อปุ๋ยเคมีมาซึ่งมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ พอเมล็ดต้นกล้าเนี่ยที่เราหว่านโตแล้วเนี่ยสักประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็มาขยายแปลงปลูกในลักษณะแบบนี้นะครับ ความห่างก็อยู่ประมาณสัก ห้าถึงหก เซนติเมตรนะครับ ความห่างต่อต้น นับตั้งแต่เราเพาะเมล็ดต้นกล้างอกจนเจริญเติบโตในลักษณะแบบนี้ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันเท่านั้นก็สามารถเก็บไปจำหน่ายได้แล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของผักคะน้านะครับ พอเราตัดแบบนี้ลักษณะแบบนี้ไปจำหน่ายนะครับเนี่ยจะเหลือแค่ต้นตอ เหลือต้นตอในลักษณะแบบนี้สักพักก็จะแตกยอดนะครับ แตกตายอด แตกยอดออกมาใหม่ เราก็สามารถเก็บไปจำหน่ายได้อีกรอบนะครับ นี่เป็นข้อดีของผักคะน้า ผักต่อไปนะครับก็จะเป็นผักชีนะครับ ผักชีอายุการเก็บเกี่ยวก็อยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ วันนับตั้งแต่หว่านเมล็ดนะครับ ผักชีเป็นผักที่หลายๆคนปลูกค่อนข้างยาก จริงๆแล้วการปลูกผักชีไม่ยาก มันก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในช่วงที่เราจะหว่านเมล็ดเนี่ยเราต้องนำเมล็ดนะครับไปทำให้มันแตกออกเป็นสองซีกก่อนนะครับ หรือไม่ทำให้มันแตกสองซีกก็ได้ พอเราเตรียมเมล็ดแล้วเนี่ยเอาใส่ผ้าแช่น้ำหนึ่งคืนนะครับ แล้วยกขึ้นมา เอาห่อวางไว้ในที่มืด สักประมาณบางครั้งก็เจ็ดวันบ้าง สัปดาห์หนึ่งบ้าง สัปดาห์กว่าๆบ้าง หรือบางคนอาจจะเร็วกว่านั้น ห่อไว้ในผ้าจนมีรากขาวๆงอกออกมานะครับ พอรากขาวๆงอกออกมา เราก็หว่านลงในแปลงที่เราเตรียมไว้นะครับ หว่านลงไป พอหว่านลงไปเสร็จปั๊บ เอาฟางมาคลุม พอฟางคลุมเสร็จก็รดน้ำเช้าเย็นปกติทุกวันนะครับ จนเห็นมีต้นงอกออกมาเหลืองๆเล็กๆ ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับก็จะงอกออกมาลักษณะแบบนี้ แล้วก็เอาฟางออกนะครับ เอาฟางออก ก็รดน้ำเช้าเย็นทุกวัน จนผักชีเจริญเติบโตก็สามารถเก็บไปจำหน่ายได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นแปลงแปลงที่สองนะครับ แปลงที่หนึ่งตัวนี้เราเก็บไปจำหน่ายแล้วนะครับนี่ อันนี้เป็นผักชีแปลงที่หนึ่งเราก็จะปลูกไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของผักชี สำหรับผักชีนะครับก็มีราคาค่อนข้างแพง ในช่วงหน้าฝนเนี่ยกิโลกรัมละ สองร้อย บาทก็มีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทก็มี แต่ทางสวนของเราเราเก็บขายเป็นมัดนะครับ มัดละ สิบ บาท ก็จะมีผักชีกับต้นหอม มัดใส่รวมกันนะครับ ผักต่อไปก็จะเป็นผักสลัดนะครับ ผักสลัดเป็นผักที่ปลูกง่าย ปลูกลงดินสวยง่ายนะครับ เป็นผัก ใช้ปุ๋ย ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวของเรานะครับ ผสมลงแปลง หว่านเมล็ดลงไป พอเมล็ดงอกขึ้นมาสักประมาณ ห้าถึงหก เซนเราก็ถอนมาขยายในแปลงนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงผักสลัด อันนี้เก็บไปจำหน่ายแล้วนะครับ ก็จะทำแปลงใหม่ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสลัดที่โตแล้วนะครับ มีทั้งสลัดสีเขียวแล้วก็สลัดสีแดง บรรยากาศเช้านี้ก็ แสงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะให้ดูอันนี้ก็จะมีทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับ เป็นผักสลัด ที่สามารถปลูกลงดินได้ง่ายสวยงาม นี่นะครับ ผักนี้ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ วันนะครับ โดยประมาณก็สามารถเก็บไป รับประทานหรือเก็บไปจำหน่ายได้แล้วนะครับ ปกติผักสลัดทางแปลงของเรานะครับ ก็จะเก็บ ขาย เป็นมัดนะครับ สองต้น สิบ บาท เพราะว่าต้นมันมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ถ้ามันใหญ่มากก็ต้นละ สิบ บาทนะครับ นี่นะครับ ก็จะให้ดูสลัดสีแดงสวยงามนะครับ สีเขียวนี่ ปลูกไม่ยากนะครับสำหรับการปลูกสลัด การปลูกผักชี การปลูกคะน้า เดี๋ยวผมจะนำลิงก์วิดีโอนะครับมาไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ผักต่อไปนะครับ ก็จะให้ดูนี่ครับ ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งเนี่ยเป็นผักที่ ปลูกครั้งเดียวสามารถเก็บไป รับประทานหรือว่าเก็บไปขายได้ หลายครั้งนับไม่ถ้วนนะครับ อย่างแปลงตัวนี้ อันนี้เป็นแปลงที่เราตัดไป สี่รอบนี้แล้วนะครับ นี่ แปลงผักบุ้งตัวนี้เราตัดไปจำหน่ายนะครับ สี่รอบแล้ว ทีนี้เนี่ย ผักบุ้งนะครับ ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบ วันโดยประมาณนะครับ สี่สิบ วันเดือนหน่อยๆ ก็สามารถเก็บไปขายได้แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะให้มันโตสูงขนาดไหนนะครับ ถ้าเรารีบมาก สูงสักประมาณ หนึ่งคืบกว่าๆก็เนี่ยหนึ่งคืบครึ่งก็สามารถ เก็บไปขายได้แล้วนะครับ ก็แล้วแต่ว่าว่าเราจะเร่งเก็บไหมนะครับ อันนี้เป็นตอ สี่นะครับ สี่ครั้งแล้ว ใบมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ จาก ตอแรกใบจะเล็ก ตอสองใบก็เริ่มใหญ่ขึ้นมา ใบตอสี่ใบก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าใบมันใหญ่มากมันน่าเกลียดแล้วก็ ทำลายแปลงปลูกใหม่นะครับ หว่านเมล็ดลงใบใหม่ การปลูก ผักบุ้งก็ปลูกง่ายๆ ไม่มีขั้นตอนยุ่งยากนะครับ เตรียมแปลงขุดดิน ใส่ปุ๋ย หว่าน เมล็ด เอาฟางมาคลุมนะครับ แล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มเมล็ดงอกขึ้นมา เราก็สามารถ ให้ปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมียูเรียบางๆนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับ มองว่าปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยอันตรายจริงๆแล้วสารเคมีเราใช้ในชีวิตประจำวัน มีทั้งสารเคมีที่เป็นอันตรายและไม่เป็นอันตรายนะครับสำหรับ ปุ๋ยเคมีที่เอาใส่ผัก ใส่ต้นไม้จริงๆไม่ได้เป็นอันตรายนะครับ เพียงแค่ว่าถ้าเราใช้มากๆ ดินจะเสีย ดินจะเสียปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงาม ดินจะแข็งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เราควรที่จะใส่ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืช สด ปุ๋ยซากสัตว์ หรือปุ๋ย อินทรีย์วัตถุอะไรพวกนี้ ใส่ลงไปในแปลงเพื่อให้ดินเนี่ยร่วนร่วนซุยนะครับ ถ้าเราทำปุ๋ยหมักได้เองเราก็จะประหยัดต้นทุน แต่บางครั้ง ถ้าต้นผัก ขาด ธาตุอาหารหรือสารอาหารบางอย่าง เราก็ต้องเอาปุ๋ยเคมีมาใส่บ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ผักเนี่ยได้รับธาตุอาหารครบนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผักบุ้งเราก็นำไปจำหน่ายไปขายได้ กำละห้าบาทสิบบาทนะครับ แล้วก็ผักต่อไปก็เป็นผักกวางตุ้งนะครับ ผักกวางตุ้งเนี่ยเป็นผักที่มีระยะเวลาการเก็บเกี่ยว สี่สิบถึงห้าสิบ วันเหมือนกัน เราสามารถปลูก ให้กวางตุ้งเนี่ยรับแสงแดดเต็มๆก็ได้นะครับ ปลูกได้ทุกฤดู ถ้าเป็นฤดูร้อน เราก็ทำผ้าสแลนนะครับ พรางแสงแดดให้หน่อย ต้นก็จะสีเขียว กรอบอร่อยนะครับ นี่นะครับก็เป็นกวางตุ้งนะครับ สวยงามอย่างที่เห็นนะครับสำหรับวิธีปลูกก็คล้ายๆกันกับผักคะน้านะครับหว่านเมล็ดลงไปเมล็ดงอก โตขึ้นมาสัก สี่ถึงห้า เซนแล้วก็เอามาขยาย ลงแปลงปลูกระยะห่างอยู่ที่ สี่ เซนติเมตร ห้า เซนติเมตร หก เซนติเมตร แล้วแต่เรานะครับความสะดวก ถ้าห่างมากต้นก็จะอวบใหญ่ ถ้าห่างพอดีพอดีต้นก็จะพอดีพอดี ถ้าถี่เกินไปต้นก็จะลีบเล็กนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผักคะน้า เก็บขายกำละห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ขนาดนะครับ อันนี้ก็ขนาดกำลังพอดี ถ้าพอดีพอดีแบบนี้นะครับก็ขาย ได้ อันนี้เป็นผักที่เราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ เพราะว่าเรากินเองเนี่ย พูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เป็นผัก อินทรีย์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เราใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยขี้วัว ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นปุ๋ย ยูเรียสูตรเสมอ สิบห้า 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 เอามาใส่บางๆนะครับ ในบางจังหวะบางครั้งที่ ผักเนี่ยมันขาด ธาตุอาหารบางอย่างนะครับ นี่ครับผักต่อไปก็เป็นผักสะระแหน่ที่เก็บขายได้ง่ายนะครับ ขายคล่องกำละห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ขนาดเหมือนกัน ปลูกง่ายนะครับ เพียงแค่ นี่ครับเด็ดเอายอดนะครับ ยอดที่ไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไป เอาไปปักลงดินที่เราเตรียมแปลงไว้แล้วนะครับ ปลูกครั้งเดียวก็สามารถเก็บได้ตลอด อย่างแปลงตัวนี้นะครับ เก็บมาแล้วหนึ่งปีนะครับ นี่ปลูกครั้งเดียวเก็บได้ตลอดทั้งปี เราก็ทำผ้าสแลนนะครับ พรางแดดให้นะครับ รดน้ำ อันนี้จะชอบปุ๋ยขี้วัวนะครับ เอาปุ๋ยขี้วัวมาผสมใส่โยนใส่นี่ สวยงามนะครับ หอม ขายได้ตลอดนะครับตัวนี้นะครับ ผักสะระแหน่ แล้วก็ผักอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ขายได้ในหมู่บ้านนะครับ คือคนเฒ่าคนแก่ในท้องถิ่นในชนบทของเรานะครับ ชอบกินอีกอย่างหนึ่งก็เป็นผักขมนะครับ นี่ครับ ผักขมเป็นที่นิยมนะครับ ปลูกง่ายเหมือนกัน จะให้ดูตัวนั้นนะครับ นี่ ต้น ต้นแม่นะครับ ต้นแม่พันธุ์ ดูครับ เมล็ดเยอะมากเลยครับนี่ นี่ต้นแม่พันธุ์นะครับ เราสามารถเอาเมล็ดนี้นะครับ มาหว่าน หว่านลงแปลงที่เราเตรียมไว้นะครับ ต้นก็จะงอกขึ้นมา นี่ อย่างที่เห็นครับนี่ เราก็เด็ดเอายอดอ่อน ขายกำละห้าบาทสิบบาทตามขนาดนะครับ ขายดีขายคล่องเหมือนกันนะครับ ผักโขม ผักโขมเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้กับผักทั่วๆไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอยู่กับแปลงผักคะน้าผักกวางตุ้งหรือแปลงอื่นๆได้นะครับ ไม่เป็นไร อันนี้มันก็เกิดอยู่กับแปลง ผักสะระแหน่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นพริกนะครับ พริกเนี่ยมีราคาค่อนข้างแพงมากกิโลกรัมละเกือบสองร้อยบาทนะครับ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พริกแดงจินดามณีก็กิโลกรัมมากกว่าสองร้อยนะครับ ช่วงนี้ราคาพริกแพงมากนะครับ เราสามารถ ปลูกไว้รับประทานเอง ปลูกง่ายนะครับ หรือว่าปลูกไว้จำหน่าย เราก็จำหน่าย เป็นขีดเป็นขีดก็ได้นะครับ ถ้าขีด ขีดละสิบบาท ก็ตกไปกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขายในราคาถูกก็ได้ อันนี้เราปลูกเอง ปลูกกินเองไม่ได้ปลูกมากนะครับ ตัวเนี้ย นี่ครับเป็นพริก ถ้าเป็นพริกกะเหรี่ยงเราสามารถปลูกครั้งเดียวเนี่ยเก็บผลผลิตได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูพริกกะเหรี่ยงมีอายุ มากกว่าสามปีนะครับนี่ อันนี้นะครับพริกกะเหรี่ยง สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับ มีอายุมากกว่าสามปี ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดนะครับ ต้นต่อไปก็เป็นต้นข่าเหลืองนะครับ ข่าเหลืองเนี่ยเป็น ที่ที่นิยมมากนะครับ ข่าเหลืองคู่กับตะไคร้ ขายมัดรวมกันนะครับ มัดละสิบบาท ยี่สิบบาท ขายดีนะครับ ขายดีปลูกง่ายขายดี นี่เราก็จะปลูกไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวของข่าเหลืองก็อยู่ประมาณสักหกเดือนนะครับ สามารถขุดเอา เง่า เอา หัวข่าที่อยู่ใต้ดินเนี่ยเอาไปขายได้นะครับ จะให้ดูจุดตรงนี้เป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยหมักอินทรีย์ดูครับ อันนี้มีทั้งขี้วัว มีแกลบ แล้วก็ใบไม้ทับถมกันนะครับ ราดกากน้ำตาล ราด อี เอ็ม หรือเอา เอ็ม ร้อย นะครับ เอามาผสมปนเปกันไป มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักไม่มีสูตรตายตัวนะครับ แล้วแต่เราว่าเราจะให้ออกมาในรูปแบบแบบไหนนะครับ ผักต้องการธาตุอาหารที่ครบสมบูรณ์แบบครบถ้วนนะครับ เราจะทำแบบไหนก็ได้ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ในเรื่องของปุ๋ยหมักให้แต่ว่ามันมีการย่อยสลาย ปุ๋ยขี้วัว ย่อยสลายใบไม้ ย่อยสลายแกลบ เราสามารถไปใช้ในแปลงผักได้เลยนะครับ ทีนี้ต้นต่อไปก็เป็นต้นหอมนะครับ ต้นหอมแบ่งเนี่ยขายดีมากนะครับ คู่กับผักชี นี่ครับ หอมแบ่ง ระยะเวลาเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ วันนะครับ แปลงตัวนี้อายุ หนึ่ง ปีนะครับ เวลาแม่ผมเก็บไปขายก็คือเนี่ยจะแซะเอา เอาแค่หัวเดียวนะครับ แซะเอาแบบนี้ มันก็จะเหลือต้นแบบนี้อยู่ในแปลงนะครับ แซะออกไปจำหน่ายคู่กับผักชีนะครับ อันนี้ก็เป็นหอมแบ่งที่น่าปลูกนะครับ ส่วนตัวไหนที่ออกดอกแบบนี้เราสามารถเด็ดมาทำอาหารเองได้อร่อยนะครับ หรือเด็ดไปจำหน่ายแยกต่างหากมีราคาดีนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ